ปีงบประมาณ 2569 ประเทศไทย ใช้งบประมาณรวม 3.78 ล้านล้านบาท ในงบก้อนใหญ่นี้มีส่วนหนึ่งที่สังคมเริ่มหันมาจับตาอย่างจริงจังมากขึ้น นั่นคืองบประมาณที่เกี่ยวข้องกับสถาบันกษัตริย์การติดตามงบประเภทนี้ไม่ได้เกิดจากอคติแต่เกิดจากหลักการสากลว่างบประมาณสาธารณะต้องโปร่งใสตรวจสอบได้และอภิปรายได้ตลอด 7 ปี ที่ผ่านมาตั้งแต่ปี 2563 ถึง 2569 งบที่เกี่ยวข้องกับสถาบันแบ่งได้เป็น 2 ส่วน ส่วนแรกคืองบโดยตรงเช่นงบถวายความปลอดภัย หรือส่วนราชการในพระองค์ตัวเลขส่วนนี้ค่อนข้างคงที่อยู่ราว 20,000 ล้านบาทต่อปี แทบไม่เปลี่ยนแปลงอย่างมีนัยสำคัญแต่ส่วนที่ 2 คืองบ โดยอ้อมคือโครงการสาธารณประโยชน์ของหน่วยงานต่างๆ ที่ตั้งชื่อโครงการเพื่อเฉลิมพระเกียรติ หรืออ้างการสืบสานพระราชปณิธาน และในปี 2569 งบประเภทนี้เพิ่มขึ้นจากปีก่อนกว่า 4,000 ล้านบาท คำถามสำคัญไม่ใช่ว่า โครงการเหล่านี้ดีหรือไม่ดี แต่คือเหตุใดงบจึงเพิ่มขึ้นมากขนาดนี้เพิ่มตามหลักเกณฑ์ใดใครเป็นผู้กำหนด และมีการประเมินผลอย่างไรในประเทศประชาธิปไตยที่มีกษัตริย์เป็นประมุขเช่นอังกฤษงบของสถาบันถูกเปิดเผยอย่างเป็นระบบ เฟบรายดวิฟากไซไดลาปรับปรุงกาอิดตำยุกสมัยการตั้งคำถามกบังประมาณช่วยไงไม่จการลำลางไงตกอุเอการทำไมสถาบันยูรุมกับสังคมสมัยอิมยังมีสักดิสรีงประมาณที่โอปรังกาอิไซมทำไมสถาบันในเอตไมควาไม่วางไงเชนังประจักในคังไกรังควนนิคุยสารถีสังคมไมที่คุรคุยกันยังตรังไกตรึงมาด้วยตุปไลไม่ตุวิความกล